สวัสดีค่ะ นี่คือ DCT Digital Future นะคะ การที่ประเทศไทยของเรานั้นจะก้าวสู่ยุคดิจิทัล ทักษะทางด้านดิจิทัลนั้น ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ นะคะ ข้อมูลในปี 2018 ระบุเอาไว้นะคะว่าคนไทยที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป ที่ไม่มีทักษะทางด้านดิจิทัล หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นสูงถึง 72%เลยค่ะ นอกจากนั้นผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลก็มีเพียงแค่ 1%นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณสุเมธ ตั้งประเสริฐ กรรมการสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทยกันค่ะ ว่าเราจะมีแนวทางในการที่จะพัฒนากำลังคนให้มีพื้นฐานและมีทักษะทางด้านดิจิทัลได้อย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุเมธ
สวัสดีครับคุณชนครับ
หากเราพิจารณากำลังคนที่มีทักษะทางด้านดิจิทัล ตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
สภาดิจิทัลเนี่ยจะเป็นสภาที่เน้นการใช้ดิจิทัลเนี่ยในการขับเคลื่อนประเทศนะครับ สิ่งที่เราให้ความสำคัญคือบุคลากรที่ไม่ใช่แค่ผู้ใช้แต่สามารถสร้าง advantage จากการใช้ programming เนี่ยนำไปสู่การทำ business ได้จริงๆ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มี standard หลายตัวอย่างเช่นสภาดิจิทัลใช้ ITU เนี่ยเป็นตัวกำหนด ITU เนี่ยบอกว่าเราแบ่งการใช้คอมพิวเตอร์เป็น 5 ระดับ เริ่มตั้งแต่ไม่เคยใช้ คุณเริ่มใช้มือถือ คุณเริ่มใช้ Word Excel ได้ คุณเริ่มเข้าใจ logic การทำโปรแกรม ไปจนถึงการเขียนโค้ด สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลากรที่เราเน้นมากๆก็คือบุคลากรที่สามารถทำให้เกิดการ coding ได้
อย่างนี้แสดงว่าการเพิ่มทักษะทางด้าน coding นั้นมีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นมากเลยใช่ไหมคะ
อันนี้จำเป็นมากๆครับ เพราะว่าถ้าเราจะแข่งขันกับทั้งโลกได้ครับ นอกจากใช้แล้วเนี่ยเราจะต้องพัฒนาเองได้ ถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมเนี่ยสายการผลิตเราก็ต้องใช้โปรแกรมเมอร์ในการสร้าง AI สร้าง robotic ต่างๆ ถ้าเราไม่มีบุคลากรที่เข้าใจ programming coding ประเทศไทยก็จะไม่สามารถที่จะแข่งขันในต่างประเทศได้อย่างเต็มรูปแบบ
และจากความสำคัญตรงนี้ค่ะ ทางด้าน DCT เองมีแนวทางในการที่จะพัฒนาทักษะทางด้านดิจิทัลอย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่เราพยายามขับเคลื่อนเนี่ยเราขับเคลื่อนในหลายองค์คาพยพนะครับ ตัวแรกเลยที่เราพยายามทำก็คือจับมือกับคณะกรรมการ coding แห่งชาติ เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยมีการเข้าใจ logic การเขียนโปรแกรมเนี่ยตั้งแต่เล็กๆ รวมถึงว่าเด็กที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย DCT เองก็พยายามผลักดันในเรื่องของการใช้ดิจิทัลในทุกสาขาวิชาให้เกิดเป็น disrupt โดย IT จริงๆ ส่วนเรื่องการไปสู่ lifelong learning นะครับ ตัวสภาดิจิทัลเองก็มี DCT Digital U ขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนเข้ามาเพื่อที่จะ up skill re skill ในการใช้ดิจิทัล นี่คือสิ่งที่ DCT เนี่ยได้พยายามเตรียมโครงสร้างพื้นฐานการสร้างความรู้ของการ coding นะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปช่วยผลักดันประเทศให้เกิดมูลค่าเศรษฐกิจดิจิทัลขึ้นมาครับ
วันนี้ขอขอบคุณคุณสุเมธมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สภาดิจิทัล ร่วมสร้างเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลเพื่อคนไทย